นักข่าวเกาหลีค่ะจาก Allkpop นะคะทำเดือดทั้งภูมิภาคค่ะ เมื่อเธอนะคะเขียนข่าวเหยียดแฟนคลับของลิซ่าค่ะ แบบเหมารวมทั้ง Southeast Asia นะคะ และก็ดูเหมือนว่า CEO ของเธอค่ะ ก็จะเห็นดีเห็นงามกับบทความของเธอด้วยนะคะ งานนี้คาดว่าค่ะ Allkpop ค่ะจะโดนกระหน่ำนะคะ เพราะว่าแฟนคลับของลิซ่าได้ล้อมเกาหลีเอาไว้หมดแล้วค่ะ เรียกว่าเดือดกันตั้งแต่เช้านะคะ เมื่อนักข่าวโซเฟียฮาค่ะของเกาหลีนะคะ เขียนบทความค่ะ พูดถึงแฟนคลับของลิซ่านะคะ ที่มาจาก Southeast Asia หรือก็คือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั่นเองนะคะ เรียกว่าเหมารวมแบบทั้งภูมิภาคเนี่ยแหละค่ะ ไปข่มขู่นะคะคุกคาม member Blackpink ทางโซเชียลมีเดียนะคะ ที่น่าจะหมายถึงทั้งเจนนี่แล้วก็โรเซ่ค่ะ และล่าสุดนะคะ เหมือนว่าโรเซ่ค่ะจะทนไม่ไหวนะคะ ก็เลยมีการลบรูปเซตหนึ่งของเธอออกไปนะคะ หลังจากที่มีข้อความแย่ๆค่ะ ไปกระหน่ำใน IG ของเธอนะคะช่วงเวลานั้นนะคะ ก็เป็นช่วงที่ผู้คนค่ะไปถามหาความยุติธรรมนะคะ จาก YG ค่ะ ในการที่เขาดูแลน้องลิซ่าไม่ค่อยดีนะคะ ในเรื่องของงานแอนแดมค่ะ แต่เอาจริงๆเนี่ยก็ไม่มีใครนะคะทราบหรอกค่ะว่า IG ที่ไปถล่มโรเซ่เนี่ยจนเธอต้องลบโพสต์ไปนะคะ เป็น IG ของ Blink ชนชาติไหนนะคะ จะใช่แฟนคลับจริงๆหรือเปล่า หรือว่าอาจจะเป็นแอนตี้แฟนก็เป็นได้นะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ทำนองนี้ค่ะ ก็เคยเกิดขึ้นกับลิซ่าเช่นกันนะคะ แต่ว่า Allkpop ค่ะเลือกเอาประเด็นนะคะ นี้มาทำข่าวแทนนะคะ ตอนที่โรเซ่กับเจนนี่โดนกระทำอะค่ะ แถมเหมารวมทั้งภูมิภาคอีกด้วยนะคะ งานนี้ก็งานเข้าสิคะ ก็กำลังขึ้นเทรนด์ค่ะ ทุกประเทศเลยนะคะ ทั้งไทย เวียดนาม มาเล แล้วก็ประเทศอื่นๆ อย่างที่เห็นค่ะ เอาเป็นว่าในเมื่อพูดถึงทั้งภูมิภาคนะคะ ก็ต้องโดนกระหน่ำอย่างแน่นอนค่ะ แต่ดูเหมือนว่า CEO ของ Allkpop นะคะ จะไม่ทุกข์ไม่ร้อนค่ะ บอกว่านี่ก็เขียนเพราะนะคะ มันเป็นเรื่องปกติค่ะ เป็นข้อความนะคะ ที่ผู้คนเขาพูดถึงกันเยอะก็เลยเอามาเขียนประมาณนั้นนะคะขนาด CEO ค่ะยังพูดแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูแล้วกันค่ะว่าบทสรุปนะคะ เรื่องนี้จะจบลงยังไงนะคะ ก็เข้าใจเนาะว่าเกาหลีเขาก็ชาตินิยมนะคะ แต่เขาอาจจะลืมไปแล้วหรือเปล่าว่า Blink นะคะ มีอยู่ทั่วโลกค่ะ และก็ตอนนี้ก็ล้อมเกาหลีเอาไว้หมดแล้วด้วยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปค่ะ ก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า